นี่คือมักแตงเป็นมักแตงไห้พี่นอนะ้องเนาะบ้านเฮาเอิ่นมักแตงจริงมักแตงที่มันบ่ได้ไปตัวไนะัยเนาะมักแตงจริงใจนี่พี่นอ้องออกดอกแล้ว กบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่นอ้องเบอร์สุขสุขคนเนาะก็ทิงฤดูกาลเห็ดไทยไถนานำฟ้ามานำฟุ้นมาเนาะพี่น้องเนาะอ่านำฟุ้นมาสาวนาก็ดีใจพากันเห็ดไทยไถนาพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นอีกมือ้อนึงที่ครูคิวได้มาช่วยอ่าหญ้าของครูคิวเนาะอ่าผู้เป็นเอื้อยของแม่เฒ่าอ่าเพิ่นนี่ เป็นสีปูงหน้ามือนี้เนาะกูคิวกับทีมงานกับบรรดาลูกบรรดาลัดเลยก็มามาลาดหน้ามาเฟื้อหน้าให้เพื่อนพี่น้องก็เลยอ่าไลิจากที่ว่างว่างเวียกพี่น้องไลิจากที่พักพ้อทันกูคิวก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ้งบรรยากาศรอบๆทุ่งไฮท่งไฮท่งหน้าเลยแหละพี่น้องเอ้ยซัมสีเอาพี่น้องเอ้ยหนำเมื่อคืนนี้ฝนตกเบิดคืนเลยนี่หนำหัวหน้ากระเกลอนพี่น้องเนาะพอเถหน้าร่างนี่ยังไม่ทันท้โอ้งูงูพี่น้อง นี่นี่นี่งูยงังวะไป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 เถวะไปเถวะโอ้เานแล้วอูดอดงูปลาที่นั่งงูปลาน,นํนานี่ยโอืดพี่น้องเอ้ยนี่กะเพนเนาะอันนี้คือเจ้านึงอันนี้คือเป็นนองทรายอ่าทางฝ้ายซามีทองอันยาคุวิวอะไรเนาะ้างฝ้ายปู นี่เชียงนาเพิ่นนาของยากุคิวเกิดมันโตที่รถไทยนากำลังแล่นอยู่ฮนะเนาะวันนี้ก็เป็นจุดที่เขาจะออกกำลังแปลงแปลงไฟก็คือกันน้ำพี่นอ้องอ่า <c oughs> กันน้ำเขาน่าทางเทิงพุ่นก็คือเป็นไฮเคาบเนี่ยพี่นอ้องเบิ้งถ้าบ่มเมื่อยมื้อน,นึงพาก,กินเขาคุคิวจะพาทุกคนขึ้นไปเบิง้งเขาออกง่ายหมดได้พุ่น น้ำเยอะจังโอ้โหตอีอตเลยเนาะอันนี้ก็เป็นซาลีที่น้องเนาะซาลีภาษาไทยกันนาจะเป็นข้าวโพดอ่านี่ที่มือน,นั่นคูคิวได้อัปเดตให้เบิง้งคือมันยังหน่อยมือน,นี้คือหูซึกไปย้ายเลยกับที่น้องนี่ปอนี่เริ่ม น่าจะเป็นมากก็แหละแต่มันยังน้อยเนาะคือรอรอท้าม้อยอันนี้เขาเอิญเป็นม้อยสลี่พี่น้องรอท้าคนตัวนี้เห็นมันแบบแบบมันเหวมันแห้งเราก็ถือว่ามันหันแก่นะสามารถกินได้อาเป็นหนึ่งกินเอาไปต้มกินเนาะโอ้ลายพี่น้องเลยนี่นี่ก็คือต้นปาล์มต้นมักน้ำมันพี่น้องโอ้เถิงผมจะเป็นส่วนยางพาราพี่นาะ เขาที่ซักเสซวนพี่น้องบุ๊แมนเขาสวยได้เนาะเขาที่ซักเสสวนเป็นประเภทเขาที่มันบุกค่อยมักน้ำเขาประเภทนี้เป็นเขาที่ยุดอยกมันจะเอาแต็มฝุ่นซื้ๆมาให้ดินซุ้มล้อเลียงชีวิตของมันนะนะทรงฝนบปตกมันเก่บบตายดอกพี่น้องเนาะนี่ย้ายแล้วพี่น้องโอ้เพียงกลางค้าเราเนี่ยนี่ว้าว,ว,าว โอ้คาคาคๆคาคา,า,า,านี่อันนี้ผักมักเต้าพี่น้องผักมักเต้ายอดงามงามนี่ยอดเรือด,ดินมานี่ซาลีออกคนออกมอยไปแล้วนี่มักถั่วกำลังออกดอกพี่น้องเอง้ยนี่เบิ่อกียังได้เหมือนนั้น หมักถั่วแล้วก็มีอู้มักถั่วเป็นลายได้พี่น้องนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นสั่งเป็นสั่งแบบอืมมากันนี่เป็นแล้วบ่มากันนี่อึบอึบอึบมากันนี่ยังทันเป็นเนาะพี่น้องเนะาะยังบ่ทันเป็น ไปหยอดงามงามพอเถอะบอลซอนนีหยอดแต่ละหยอดโอ้เขา่างามมาได้พี่น้องถ้าสังเกตเห็นเนะาะเข่าแต่ละบอลบางบอลจะเป็นสีเหลืองก็บม็นน่าจะมันมันน่าจะบางห้ามปันได้แหละบางบอลเป็นสีเขียวแบบเข้มแบบดำเลยเนาะยอดนันก็คือเที่ยงหน้าเนาะทีมงานสะพานมายิงทีมงานแม่น้องเบนมาลกกา นี่เป็นเหยียบไป็นพ่อพี่น้องเอ้เขาจำเป็นตังไหนาย,ยางนำ้ำยกเว้นบดข้งนี่มีตัวปลาพอ่อพีนอน่น้องตะกี้เห็นปลาอะไรเป็นไงล่ะนี่นนนปลาหน่อยปลาหน่อยปลาหน่อยทางนี้ก็จะมีทีมงานแม่ครัวยาคนงามแต่งกินหลา่ลาสุดก็ต้องมีมะเพ็ดทพี่น้อง <c oughs> มะเพ็ดดิบนี่เป็นจี๊โปทุกนายกินขนาด นี่น่าจะเป็นสุพักสมว,ว้าวนี่ก็มักชุดสมหักปุ๊บเป็นกินสมปั๊บเลยนี่บั้งอ้ามอร่อยเอืมนื้อเพื่ออาหารพี่น้องออออจั๊กเอ๊งไก่จะได้กินเขาแล้ว แกงสินไก่ใช้น้องใหม่สมพี่น้องเลยหอมสุดเลยโอ้เก็บบักลๆพี่น้องเลยว้าวไปแล้วไป มาเด้อกินเขาพี่น้องไงเกินเขาเขาจะไม่ซี้ค่ะกบ่ใบีบ้าโหโทรอาหารเยอะแยะเลยขัวสินมูแกงสินไก่นี่ลวกพักกูดสุกพักกาดสมแจว อันนี้ปลาแห้งเลยพี่น้องอันนี้มาบ้านเฮาไม่ได้กินปลาก็ซ้ำไม่ได้มากแหละบ้านปูเมืองปลาเอากินได้พี่น้องได้หรอเอาเอาซักเป้าเอาแล้วพี่น้องหลังจากที่สำเร็จเสร็จสิ้นการกินข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเขาก็พักพรอม ยอดอารมณ์สําหรับครูคิวจะพาพ่อแม่พี่น้องที่กําลังเบิ่งอยู่ขึ้นไปจอมดอยพุ่นไปเบิ่งไหเนาะไปเบิ่งเขาไหอ่าเครื่องปูของฟังที่อยู่ในไหที่ครูคิวกับแม่น้องเบญมาสวยเพิ่นสักไหประมาณเกือบหอดซาวมือแล้วบ่พี่น้องเนาะไปเบิงว่ามันอ่าเป็นคือจังไดเมื่อยเมื่อยพี่น้องเมั้ ยางพาราออกดีดีว่าไหม,อ,มอันนี้น่าจ,จะประมาณสองมีดซื่อเลยเกือบเต็มหอดแล้ว<อ>พี่น้องเอ้ยนี่สิ่งที่อยากภาพพ่อแม่พี่น้องมาเบิ้งในมือน,นีเนาะเป็นเขาไ้เขาที่เอาเป็นเม็ดแบบอย่างพรท่านออกจาพบะท่านอกาานอกน้อเธอเอามาซักอยู่ถึงดอยจังสีเนาะพี่น้อง ผ่านไปได้ซาวก็มือเราที่น <infant opposite answer iendo> <jähr> ี่น <sh> ี <sh arp inhale> ่งามเติมเนาะเลี้ยวลงไปลุมพูพี่น้องหน้าที่เฮติกีตัวนั้นป้าวทุกคนทางในก็จะมีหน้าอีกเจ้าหนึ่งในหัวผมก็จะมีอีกพี่น้องไอ้ฝ่าแดดแล้วเนาะฝ่าแดดแต่ว่ามันยังมีขีเฟืออยู่ฝนหนาจะมาอีกแหละโถพี่น้องหุ่นยังมีดอยที่สูงกว่าเขาอีกเลี้ยวไปลุมลุมโถวันซ้อนดิ้นี่เทียงหน้า ไปพี่น้องมาเบิ้งตามเส้นทางนี้เลยคุณเส้นทางไปหาเทียงเขาเนาะสูงอะไรเขาได้สี่สิบเซนติเมตรละอ่านี่คักนี่เนาะก็จะมียางพาราที่เพิ่นปลูกเป็นแถวไปพี่น้องนี่ตัวนี้ออกมาแล้วแถวไปจังสี่แล้วน,นี่ ยนอีต้นหนึ่นงนี่โอ้งามขนาดนี่ยืนอีต้นหนึ่นงเนาะเรียนไปแถวจังสิเบิง้งอันนี้ต้นนี้ยังวะอันนี้น่าจะเป็นหมากหมากยังวะอันนี้หมากเต่าบอกไปยังประมาณนี้แหละมือหัวเขื่อยยังเนาะแต่ว่าเป็นเขื่อยที่เพิ่นปลูกอยู่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ใหญ่แล้วเด้ตุ่นยางพาราเบิ้งอู้เจ้านี่อันนี้ตุ่นยังปะตุ่นซาลีปะหรือว่าตุ่นอ้อยเขาฟางบูฮูเด้อพี่น้องทานไดหูกะเบิ้งเอาเนาะบูหูเป็นตุ่นซาลีหรือว่าตุ่นอ้อยเขาฟางแล้วตุ่นบักเดือยบ่บูฮูเหือกันบ่จะนัดเลี้ยงนี่ก็คิวเนาะตายตายยางมายางมาพี่น้องเไงยางมานึ่เดียว นี่อันนี้คือ,อยังวะอ้อคือมักแตงพี่น้องเบิ้งเบื้งเบ้งเบ้ง,บงโอ้คือกระไพใหญ่ไทยเลยนี่คือมักแตงเป็นมักแตงไฮพี่น้องเนาะบานเฮาเอื่นมักแตงจริงมักแตงทีมันบ่ได้ไปตัวภัยเนาะมักแตงจริงใจนี่พี่น้องออกดอกแล้วแต่ยังบ่ทันออกมากเท่อโอ้คักขัดขััขขขัอีกประมาณ สิบกว่ามือมาลินนาจะได้กินมักแกงน้อยแหละพี่น้องเอ้แต่จะพามาอีกเนาะมันเองผมซืกว่าสดซื่อนึงฝนตกเมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดขึ้นเนาะเขาก็ยิมแยมแจมไสน่เนี่ยเกลงปูคองฟังเพิ่นนี่มาหมอเทียงแล้วกระท่อมทำใจพี่น้องเอ้กระท่อมทำใจ น,นี่มีสับป,ประรดด้วยเพิ่นปลูกสับป,ประรดยุนี่ปลูกอ,อมเที่ยงเลยปะนี่ปลูกอ,อมเที่ยงเลยเห็หนอหยโอ้เครื่องปลูกข้องฟังลายนี่เครื่องมักเต่ามักแตงนี่ยุนี่เครื่องหนึง่งบิ้งใสอีกเขาก็เริ่มงามแล้วเนาะเขานะนี่ ยางพาราออกแล้วเบิ้งยางพาราใส่อีกนี่ยางพาราพี่น้องเอ้ยกำลังออกโถฮู้นโอ้ยขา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 ผ่านไปบ่กหอดเดือน้ะพี่น้องเนาะพวะบ้านสาวสาวก้มมือนี่แหละเนาะเขาอู้หูสลี์กบีนี่ขอเบิ้งสไลี์เห็นบ่พี่น้องนี่สไลี์อยู่นี่ ดอยดอยไปึ้นยุจ้่เขาไปึ้นยุหัหน้าพิน้องเนาะเบิ้ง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 บิ้อุยโถโโดจ้าเอ๋จ้าเอ๋ว้าวแดดออกแล้วคุณเลี้ยวลงไปทางลุมโอ้โถโถโ โอหนาวจี๋คนนี่นำคักข,ขนาดพี่น้องไงมีพี่น้องแลๆทานเนาะที่บ่เคยเห็นการเห็ดเขาแบบนี้พี่น้องก็คือคือคุูคิวเคยว่าอะไรเนาะยุบานเฮามันบบมีธงเพียงสามารถเห็ดหน้าได ร้ายค่ะนะเนื่องจากประชากรประชาส่วนหอไลก็เลยต้องได้มีวิธีในการเห็ดเขาแบบนี้เนาะเห็ดใส่ดอยเห็ดใส่ผู้จึงสี่ลายพี่ต้องเดินผู้ก่ววิธีการซักก็คือซักไปจังสนะี่เนาะเรามีไล่ลาทาน่าเออเขาที่ซักนี่เวลาฝนตกมันสีโบไลลงโบค่ะนะพี่น้องมันมันก็ไล่ลงอะไรเนาะมันก็จะแบบไล่ออกไปแดแล้วก็ถึกหมดถึงแมงอีกยังขาไปกินได้ก็ส่วนที่ออกก็คือส่วนที่เลือพี่น้องเนาะคิดรายเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ น่าจะออกลายกว่าที่มันเสียไปอยู่ในพี่นอกมั้งไหมเหาสังเกตเบิ้งก็แบบเป็นแถวเป็นแถวไปยุนนอหน่คือเป็นแถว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 เป็นเป็นแบบตากระโลไปยุหอยตามที่ซักกันแหละแต่บางบางห้อยก็จะเลือดเป็นเม็ดเดียวเลือดต่เขาก๊กเดียวเป็นสีพี่นอกแต่มันก็สีแตกเนาะแตกอ่ากิ่งอยู่ดอกเนาออันตอนตอนที่มันออกมาอีกนะตอนที่มันใหญ่มานะบางกุกจะยุอ่าจะลายซึ่งมันมันหลอดจากอ่า มันหลอดจากสตูพืชที่เอาไปแล้วก็หลอดจากเวลาฝนตกเรามันไล่อกันมันก็จะออกมาลายอย่างสิบางก๊กก็เลื่อนหน่อยแต่บางบอนกับบมีพี่น้องเนี่ยคืออย่างสิเนาะคืออย่างสิแทนที่มันจะมียุนี่มียุนี่อย่างสินะแล้วก็บ,บม่มีก็นามันนาจะไล่ไปเบิดเพราะว่ามันเป็นหองของสายหนำเลยพี่น้องเนาะก็เป็นการเฮ็ดแบบแบบ บัตรดวงอีกแบบนึงเนาะนี่กะขือมันใหญ่มากมันก็แตกมันก็มีลายดอ,อกพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันใหญ่มากโคคิวก็จะพามาอัปเดตให้เบิ้งเธอละเธอละระยะเธอละระยะพี่น้องเลยทือว่าได้กินอยู่ดอ,อกเนาะมีพี่น้องไรทานเป็นห่วงเป็นใหญ่ยานว่า,ยยา,าเฮ็ดเขาจนถึงสี่ย่านสีบุได้กินพี่น้องเนาะกะก็ได้กินอยู่อ่าก็ได้กินอยู่เพราะว่ามันใหญ่มากมันก็จะมีการแตกมาอีกะนะนี่คือถ้าแถวนี้ก็โอ้ซูมใหญ่ขนาดนี่ ซุมใหญ่ขนาดเนาะกะรอวันรอคืนจนกว่ามันสีใหญ่รอเวลาฝนตกแดฝดฝ่าแดดซะแดดปะปนกันไปเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเคืองปูกของฟังเขาก็จะใหญยขึ้นมาปัจจุบันคือ,อยังพระท่านได้กินจากอันแ่้แหละมีซาลีมีเผือกมีมันมีมักเต่ามักแตงมักแ้งมักฟักอ๋อมีเขามียังพาราอ่าขอประมาณนี้แหละพี่น้อง จะมีลายสิ่งหลายอย่างปลาปนกันไปสําหรับการเห็ดหน้ามันเห็ดได้แต่เขาซื่อๆเนาะบบสามารถสรใส่หมากแตงได้บบสามารถสรใส่ยังปนเปกันไปได้เห็ดได้แต่เขาหนี่หน้าจะลุมก็มีวันนี้พี่น้องเดี๋ยวเซียหอดเวลาไปเห็ดเวียกเห็ดกานเราพี่น้องเราพบพบกันไหมนะพี่น้องเนาะอะ่สำหรับอีพีนี้ก็ขอ,ขอจบขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวเอาเวียกอย่างเมื่อเช้านีา่เธอไปเห็ดเวียกต่อกัอนเนาะเอาเป็นว่าพบกับคูคิว ก็วิธีชีวิตจังสีได้ไหมในอีพีต่อไปเนาะช่วงนี้ก็จะได้เบิ้งจังสีเยอะเลยพี่น้องเนาะช่วงเฮ็ดไทยเฮ็ดหน้า,อาของครูคิวเพระท่านได้เฮ็ดเถื่ออันนี้มันมาช่วยพี่ช่วยน้องช่วยผู้เป็นยาทีซื่อแล้วพบกันนะพี่น้องขอให้มุสลิมทุกคนจงมีแต่ชีวิตที่สุขสงบเนาะขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขที่ได้เบิ้งคลิปวิดีโอดังกล่าวทามักท่า,อาสอบวิดีโอคือจังสีก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร์แล้วก็เป็นกำลังใ,ใจให้กับครูคิควเด้อพี่น้องเด้อแล้วพบกัน สบายดีอลมเย็นไปเนองเบิ่งนี่ลมพัดเย็นขนาดอยู่ปลายดอยเขามีสารีพร้อมจอมดอยกับยูเป็นเขาบ่มีสารีบ่พร้อมกลางบานกับยูบ่ได้เลยเนะ <laughs> าะไ้า